ของร้านเสื้อ คือต้องมาเป็นหนี้เป็นสินจากหนี้ก้อนโต 30 ล้านบาท จากออเดอร์ของกรุงเทพมหานคร คือต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องย้อนไปนู่นเลย ตั้งแต่ปี 2560 เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 2560 ตอนนั้นเนี่ยเป็นสมัยของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากทม ผู้เสียหายก็คือนางสาวยุวดีอายุ 60 ปีเธอเป็นเจ้าของร้านเสื้อไปขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มนะนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ต้นเรื่องมาจากผู้อำนวยการสำนักการคลังกรุงเทพมหานครติดต่อบอกว่าให้ทำเสื้อโปโลจำนวน 200,000 ตัวแล้วเหมือนปักโลโก้เลย ปักโลโก้กรุงเทพมหานครเลยนะคะ 200,000 ตัวเนี่ยราคา 49 ล้าน6แสนบาท เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่
ใส่คือช่วงนั้นเราก็มีพิธีไว้ทุกข์อะไรเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเสื้อมันก็เลยเป็นสีดำแล้วปักตัวหนังสือเนี่ยสีขาว
ค่ะ ค่ะ เนี่ยกทม อย่างเงี้ยเลยนะคะ สแกนโลโก้อะไรกันไปเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากระยะเวลาในการสั่งเนี่ยตอนนั้นน่ะกระชั้นชิดบอกทำเลยทำเลย เดี๋ยวไม่ทันให้รีบทำหนังสือสัญญาค่อยมาเซ็นกันภายหลัง แต่ทำไปทำมาปรากฏเธอบอกว่าอย่างกับฟ้าผ่า เพราะมันมีข่าวว่าโครงการสั่งเสื้อกันฝนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการราคาแพงผิดปกติทำให้กรุงเทพมหานครต้องยกเลิกโครงการทั้งหมด เธอก็เอ้าแล้วโครงการฉันน่ะ
เหมือนออเดอร์ของเธอเนี่ยไปเป็นอยู่ในยิบย่อยในโครงการนี้แล้วโครงการนั้นโดนตรวจสอบว่าเสื้อกันฝนเนี่ยราคามันสูงเกิน
แล้วฉันจะต้องโดนแบบนี้ด้วยเหมือนกันไหม
ก็เลยโดนหางเลขไปด้วยว่าอ้าวถ้างั้นไอ้เสื้อโปโลที่สั่งไปด้วยก็ระงับไปด้วยเลย
ก็เลยติดต่อไปยังผู้อำนวยการคนดังกล่าวได้รับคำตอบบอกว่าไม่มีงบสั่งซื้อนั่นไงอย่างกับฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเลยนะคะ
อ้าวถ้าไม่ให้ก็ฟ้องสิ
เขาบอกว่าโอ้ยพอจะไปฟ้องร้องอีกฝ่ายก็ประวิงเวลารอก่อนรอก่อน
ผู้เสียหายก็เลยเห็นว่าอ้าวไหนๆมีปัญหาอีกฝั่งหนึ่งคู่กรณีเป็นส่วนราชการเขา น่าจะไม่มีอะไรป่ะเป็นรัฐอะถูกไหมแต่อาจจะเบิกจ่ายช้าหน่อยก็รอปรากฏไอ้การรอเนี่ยคุณผู้ชมคิดผิดเพราะกทมซื้อเสื้อนี้ไปแบบจำยอมแค่
ค่ะ
50,000 ตัว แล้วเหลืออีกตั้ง 150,000 ไม่ซื้อแล้วก็เลยกลายเป็นคดีความแต่เนื่องจากว่าพอประวิงเวลานานไปหน่อยเนี่ยกลายเป็นว่าผอ.คนนี้เกษียณอายุซะก่อนแล้วที่ตามมาคือคดีหมดอายุความผู้เสียหายก็เลยยื่นถวายฎีกาทางสำนักพระราชวังทำหนังสือให้กทมแก้ไขเยียวยาแต่ไม่มีความคืบหน้า ตัวผู้เสียหายบอกตัวเองต้องไปกู้เงินทั้งในแล้วก็นอกระบบมาหมุนธุรกิจบ้านก็ต้องไปจำนองกับธนาคารปัจจุบันก็เลยเป็นหนี้ทั้งหนี้กับธนาคารก็ดีหนี้นอกระบบก็ดีรวมๆกันแล้ว30 กว่าล้านช่วง7 ปีที่ผ่านมาเจออุปสรรคมากมายปัญหาเศรษฐกิจฝืดเคืองสุดท้ายไปไม่รอดตัวเองถูกธนาคารฟ้องย้ายไปไหนก็ย้ายไม่ได้เพราะแม่ป่วยติดเตียงอยู่สุดท้ายยังไงรู้ไหมโดนหมายจับเพราะขัดคำสั่งศาลไม่ยอมออกจากพื้นที่แล้วยังมีหนี้ที่กู้นอกระบบมาดอกเบี้ยก็สูงอีก
เขาบอกให้ทำไปก่อนไงฮะแล้วสัญญาจะตามมาทีหลังอะค่ะมันหนักมากเกินไปที่เราจะรับได้อะค่ะตรงนี้อะค่ะ เพราะตอนนี้คุณแม่ก็ป่วย ลูกก็กำลังเรียน และตอนนี้ฉันก็ถูกฟ้องขับไล่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะค่ะฉันก็เลยมาพบกับ ท่านทนายตั้มให้ช่วยหน่อยค่ะ
คือในทางกฎหมายทนายตั้มยอมรับเลยบอกว่าช่วยยาก เพราะคดีเนี่ยหมดอายุความไปแล้วเลยอยากจะให้ผู้ว่าคนปัจจุบันนะคะนายชัชชาติสิทธิพันธ์คือลองพิจารณาดูซิว่าเสื้อดังกล่าวเนี่ยจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมเพราะว่ามันปักชื่อหน่วยงานไปแล้วไงกทม.จะไปขายให้กับหน่วยงานอื่นก็คงไม่ได้ฝากผู้ว่าชัชชาติลองพิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ